ผมอยากจะกราบเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่า ผมเข้ามาในสวนโมกเนี่ยเห็นที่ปากประตู เขียนว่าเห็นแก่ประชาธิปไตยต้องไม่เห็นแก่ตัวนะครับ
ไม่ทราบใครเขียน
แต่เห็นเขียนไว้ว่าเป็น คำพูดของหลวงพ่อ
ไม่ทราบ อาตมาจะเคยพูดหรือไม่ก็ยังนึกไม่ออก
ครับ
แต่ก็ไม่ทราบว่าใครเขียน แต่ถ้าโดยตามตัวหนังสือ มันก็ต้องไม่เห็นแก่ตัวเลยประชาธิปไตยเห็นแก่ทุกคน แต่เห็นแก่ตัวเห็นแก่คนเดียว พอจะเข้าใจกันได้
ครับ ถ้าอย่างนั้นในความหมายของคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยท่านอาจารย์หมายความว่าไงครับ
ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ ไม่ใช่ประชาชนเป็นใหญ่
ประโยชน์ของ
ประโยชน์ ของประชาชนเป็นใหญ่
ต่างกันยังไงครับกับ ถ้าประชาชนเป็นใหญ่
ถ้าประชาชนเป็นใหญ่ มันก็ ทำให้ประชาชนทำเพื่อประชาชนโดยประชาชน นี่เราต้องเอาประโยชน์ที่ถูกต้องของประชาชนทั้งหมดนั่นแหละเป็นใหญ่ สังคมนิยมก็เหมือนกันนะไม่ใช่เห็นแก่สังคมแต่เห็นแก่ประโยชน์ของสังคม จะเป็นสังคมนิยม
ท่านอาจารย์บอกว่าประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ไม่ใช่โดยประชาชนเนี่ยอาจจะโดยคนอื่นก็ได้
โดยคนอื่นก็ได้
แต่ต้องให้ประชาชน
ให้ประชาชนได้รับประโยชน์เต็ม
ครับ
อย่างนี้จึงจะเป็นประชาธิปไตย ไอ้ประชาชนเป็นใหญ่นั่นมันไม่แน่ ประชาชนบ้าบอก็ได้ ของประชาชนโดยประชาชนถ้าประชาชนเห็นแก่ตัวแล้วฉิบหายหมด
ครับ